ข่าว ลานนาอโศกแจกอาหารโรงบุญกองทัพธรรม ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 9 มีนาคม 2567 เป็นเวลา 7 วัน ที่ทีมญาติธรรมจากบวรลานนาอโศก จังหวัดเชียงใหม่ จำนวน 13 ชีวิต ได้มาร่วมทำอาหารมังสวิรัติแจกที่โรงบุญกองทัพธรรม ที่สะพานชมัยมรุเชฐ จังหวัดกรุงเทพมหานคร เมนูอาหารส่วนมากจะเป็นอาหารเหนือ และอาหารภาคอื่นก็มีมาเหมือนกัน เช่น ข้าวผัดรถไฟ ข้าวผัดไก่ทอดเทอริยากิ ก๋วยเตี๋ยวน้ำ โดยหลักการประกอบอาหาร ในส่วนมื้อแรกจะกลับมาทำที่ปฐมอโศก และมื้อที่สองจะทำที่โรงบุญกองทัพธรรมเป็นหลัก วัตถุดิบจะนำมาจากปฐมอโศกและจากตลาดด้วย โดยมื้อแรกจะเริ่มแจกตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกา รอบเย็นเป็นเวลา 15 นาฬิกา ไปจนถึง 20 นาฬิกา หรือจนกว่าอาหารจะหมด